การเตรียมกระสายยาที่มีความหนืด การเตรียมกระสายยาที่มีความหนืด เช่น ยาน้ำเมือก มิวซิเลจ แมกมา เจล ทำได้โดยการละลายหรือกระจายโพลิเมอร์ที่มีความหนืดในน้ำ หรือตัวทำละลายที่เหมาะสมโดยเทคนิคที่ถูกต้อง วิธีการเตรียมกระสายยาที่มีความหนืดมีหลายวิธี ขึ้นกับคุณสมบัติของสารเพิ่มความหนืดที่เลือกใช้ การเตรียมโดยใช้โกร่ง เตรียมโดยการบดผสมสารเพิ่มความหนืดกับน้ำ อาจเตรียมให้กระจายตัวได้2แบบคือ การเตรียมโดยไม่ใช้สารช่วยกระจาย เช่น อะเคเชีย และการเตรียมโดยใช้สารช่วยกระจาย ได้แก่ กลีเซอรีน แอลกอฮอล์ เทคนิคการเตรียมโดยใช้บีกเกอร์ โดยโปรยสารเพิ่มความหนืดลงในน้ำ ตัวอย่างเช่น เบนโทไนต์ โซเดียมคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส คาร์โบพอล เมทิลเซลลูโลส สารเพิ่มความหนืดชนิดใช้น้ำร้อนช่วยในการพองตัว เช่น เบนโทไนต์ วีกรัม สารเพิ่มความหนืดชนิดใช้น้ำร้อนช่วยในการกระจาย เช่น เมทิลเซลลูโลส ไฮเพอร์เมลโลส จากนั้นเติมน้ำเย็นเพื่อให้ละลายใส ตัวอย่างแสดงการเตรียมอะเคเชียมิวซิเลจ ซึ่งประกอบด้วยอะเคเชีย 10% weight by volume ปริมาณ 100 มิลลิลิตร ใช้การเตรียมในโกร่งกระเบื้องเพื่อกระจายอะเคเชีย วิธีเตรียม เติมอะเคเชีย 10 กรัมลงในโกร่งกระเบื้อง คำนวณปริมาตรของน้ำในตำรับจากปริมาตรทั้งหมด ลบด้วยปริมาตรของอะเคเชีย 10 กรัม ซึ่งมีปริมาตรเมื่อกระจายเท่ากับน้ำหนัก 10 มิลลิลิตร ดังนั้นปริมาตรน้ำเท่ากับ 90 มิลลิลิตร คำนวณปริมาตรน้ำ 3/4 ของปริมาตรน้ำในตำรับ คำนวณได้ประมาณ 70 มิลลิลิตร ตวงน้ำ 70 มิลลิลิตร เติมลงบดผสมกับอะเคเชียในโกร่งทีละน้อย จนอะเคเชียละลายหมด เทอะเคเชียมิวซิเลจที่ละลายหมดแล้วในโกร่งลงในกระบอกตวง ใช้น้ำส่วนหนึ่งมากลั้วอะเคเชียมิวซิเลจที่อยู่ในโกร่ง แล้วเทในกระบอกตวงขนาด 100 มิลลิลิตร ปรับปริมาตรให้ครบด้วยน้ำ จากนั้นเทกลับลงในบีกเกอร์ ผสมให้เข้ากันเบาๆ ตัวอย่างแสดงการเตรียมเบนโทไนต์แมกมา ซึ่งประกอบด้วยเบนโทไนต์ 5% weight by weight จำนวน 100 กรัม ใช้การเตรียมโดยการกระจายในน้ำร้อนในบีกเกอร์ วิธีเตรียม ชั่งน้ำหนักบีกเกอร์ โดยเลือกใช้บีกเกอร์ที่มีขนาดใหญ่พอเหมาะ คำนวณปริมาตรของน้ำในตำรับจากปริมาตรทั้งหมด ลบด้วยปริมาตรของเบนโทไนต์ 5 กรัม ซึ่งมีปริมาตรเมื่อกระจายเท่ากับน้ำหนัก 5 มิลลิลิตร ดังนั้นปริมาตรน้ำเท่ากับ 95 มิลลิลิตร คำนวณปริมาตรน้ำ 3 ส่วน 4 ของปริมาตรน้ำในตำรับ คำนวณได้ประมาณ 75 มิลลิลิตร ตวงน้ำ 75 มิลลิลิตร แล้วเทลงในบีกเกอร์ที่ชั่งน้ำหนักไว้แล้ว นำไปต้มให้เดือด ค่อยๆ โปรยเบนโทไนต์ทีละส่วนลงในน้ำร้อน ให้แต่ละส่วนเปียกน้ำเอง โดยไม่ต้องคน แล้วจึงเติมส่วนต่อไปจนหมด ตั้งทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง โดยคนเป็นครั้งคราว เมื่อครบเวลาให้คนจนเข้ากัน เติมน้ำส่วนที่เหลือเพื่อปรับน้ำหนักให้ได้ 100 กรัม ผสมให้เข้ากัน ตัวอย่างแสดงการเตรียมเมทิลเซลลูโลสโซลูชัน ซึ่งประกอบด้วยเมทิลเซลลูโลส 1,500 1% weight by volume ปริมาณ 100 มิลลิลิตร ใช้การกระจายผงเมทิลเซลลูโลสในน้ำร้อนและละลายในน้ำเย็นในบีกเกอร์ วิธีเตรียม ตวงน้ำประมาณ 1 ส่วน 3 ของน้ำในตำรับ ประมาณ 30 มิลลิลิตร ใส่ในบีกเกอร์ที่มีขนาดใหญ่พอเหมาะ นำไปต้มให้เดือด โปรยเมทิลเซลลูโลสลงไปทีละน้อย พร้อมกับใช้แท่งแก้วคนเร็วๆ เพื่อให้เมทิลเซลลูโลสกระจายทั่ว เติมน้ำเย็นจัดประมาณ 2 ส่วน 3 ของน้ำในตำรับ ประมาณ 60 มิลลิลิตร ลงไปผสม คนให้เข้ากัน โดยระวังไม่ให้เกิดฟอง ปรับปริมาตรให้ครบด้วยน้ำ จากนั้นเทกลับลงในบีกเกอร์ผสมให้เข้ากันเบาๆ